เอาละครับ ก็วันสวัสดีครับอยู่ผม AnderRedTH นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเอ่อ map Rider Defender นะครับ map นี้ยังไม่เปิดนะครับ อยู่ในระหว่างทดสอบนะครับ ผมได้สิทธิ์เข้ามาทดสอบเล่นกับฟิลนะครับ <laughs> ก็ ลำบากเลยนะกว่าจะได้มา ก็วันนี้เราก็จะมา รีวิว map คร่าวๆนะว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปในวันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลานะครับ ก็ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับตอนนี้ ตอนนี้ก็จะมีเอ่อหน้า summon ให้สุ่มอยู่นะครับ นี่ ใช้หนึ่งโลแปดสิบเพชรนะครับ อีก ถ้าสิบโลก็แปดร้อยเพชรนะครับ แบนเนอร์ยังกดดูไม่ได้นะครับ ผมไปแอบสุ่มมาแล้วก็ได้คุกะเปกัสซัสมานะครับ เพราะพวกกิกี้บาบานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้ใส่โค้ดนะครับ ซึ่งลืมไปแล้วว่ามีโค้ดนะครับ เดี๋ยว ใส่ก่อนครับ โค้ดนี้ได้พัน gem นะครับ โค้ด test อุ้ยเวลได้เวลด้วยนะ ก็มาไหนๆก็ไหนมาแล้วผมส่งให้คนดูเลยแล้วกัน นี่ นะครับ หน้าสุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ได้เปกัสซัสสองตัว โอ้ going คูกะ โอ้เปกัสซัสสามตัว โอ้ my god นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ แบบ <laughs> ท้อแท้เลย ก็นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเอ่อ บ้อของตกแต่งมากมาย นักเล่นแปรธาตุ นี่ก็ห้องของคิริวเซนโตะนะครับ ไม่เคยดูบิวนะครับ อย่าว่าผมนะครับ อันนี้อะไร เขียนตามใจชอบ อันนี้ก็จะเป็นจุดอีโวนะครับ ซึ่งเขาน่าจะยังไม่ทำครับ ก็ต่อไปก็ ไอเทม ก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้ แต่ อันนี้ก็ store ยังไม่มีนะครับ quest ก็ยังไม่มีนะครับ ก็มี play play ก็ warp มาตรงนี้ก็แล้วเรื่องห้องตอนนี้มีแค่ นี่ครับด่านของคูกะนะครับ มีแค่สามด่านนะครับ เดี๋ยวผมรอฟิลสักแป๊บนะครับ เดี๋ยว ตัดภาพทีคือ เข้าห้องเลยนะครับ เดี๋ยวก็เลือกด่านแรกนะครับ ครับ แล้วก็สตาร์ทเลยเอา เจ้ย เดี๋ยวมันจะออก โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลัง teleport นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ระบบ warp เพื่อนใช้ได้อยู่นะครับ นี่ย่าหน้า ยู ไอ คร่าวๆนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ ก็เราก็วางคูกะล่างพัฒนาไปก่อนนะครับ damage ห้าสิบ ตอนนี้ เอส พี กับ ไอ จี ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้มัน bug หรือ อ๋อ มันเป็น พอดีเข้าใจผิดมันเป็นค่าหลังอัพอันนี้ครับ โอเค ก็กด yes ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ฟิลเดินแบบไป แล้วก็จะวางตัวนะครับ คูกะไป ตีช้ามากครับ จะรอดไหมวะ ต้อง skip wave แล้วล่ะ เร็ว skip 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 หาย ไม่ใช่คูกะดิ เดี๋ยวแบก เดี๋ยวแบกให้ก่อน นี่เดี๋ยวหาย เดี๋ยว เดี๋ยว น่าจะเป็นเพราะว่าตัวกิกกี้มันเอามาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยวยื้อให้ โอ้ แมปเริ่มค้างไปแล้ว <laughs> แบบนะ เป็นที่เน็ตผมหรือเปล่า โอ้ย เน็ตผมค้างไปแล้ว เหมือนจะหลุด เหมือนจะหลุด อ๋อ เอาไม่หลุดเหรอ เดี๋ยวใช้ปุ่มบนคีย์บอร์ดได้อยู่นะครับ เดี๋ยวนึงนะ โห บอลเยอะเกิน งี้ไม่ทันแน่ มอน มอนมันวิ่งเร็วมากนะครับ เดี๋ยวแอดเขาน่าจะแก้อีกทีนะครับ มอนมันวิ่งเร็วเกิน ก็เดี๋ยวฝากถึงแอดโอคาลุนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้แมปก็กำลังพัฒนานะครับ ก็ <laughs> มี มีแบบนี้บ้างนะครับ ก็นั่นแหละครับ อ่ะ หรือมันเป็นที่เพราะว่าฟิลเน็ต lag ด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แบบก็จะมีแก้อีกทีนะครับ นั่นแหละครับ ก็กำลังอยู่พัฒนา ผมพูดหลายรอบแล้ว ก็ว่าขอแรงใจทุกคนช่วยให้แอด แอดเขาพัฒนาเกมต่อไปด้วยครับ แล้วผมจะทิ้งเครดิตคนสร้าง map แล้วก็ลิงก์ map ไว้นะครับ เผื่อ เผื่ออยาก เผื่อแบบสนใจตอนเกมเปิดนะครับ ก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามช่องผม แล้วก็ช่องของฟิล ของฟิลด้วยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ